สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EACloudTalk EP3 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในหัวใจหลักของการย้ายองค์กรขึ้นคลาวด์นั่นคือ Azure Landing Zone แล้วเราจะต่อยอดไปถึง Data Governance ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกของ EnterpriseArchitecture ค่ะ
ใช่เลยครับคุณ M ถ้าไม่มีการวาง Azure Landing Zone ที่ดี การย้ายระบบจะกลายเป็นภาระมากกว่าประโยชน์ และหากไม่จัดการ Data Governance ให้เหมาะสม ความเสี่ยงที่ตามมาก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ
Azure Landing Zone คืออะไร สรุปสั้นๆ Azure Landing Zone คือชุดของการออกแบบและการกำหนดค่าโครงสร้างพื้นฐานเบื้องต้นบน Azure เพื่อให้ระบบคลาวด์มีความมั่นคง ปลอดภัย และบริหารจัดการง่าย โดยครอบคลุมตั้งแต่ Network Identity Monitoring ไปจนถึง Security และ Compliance
และที่สำคัญคือมันช่วยให้องค์กรมีจุดเริ่มต้นที่ปลอดภัย และควบคุมได้ ในการย้ายระบบและสร้างแอปพลิเคชันใหม่บน Azure ครับ
โครงสร้าง Landing Zone บวกการจัดการข้อมูล คุณเทค
ปกติ Azure Landing Zone จะถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนคือ Platform Landing Zone สำหรับโครงสร้างพื้นฐานกลาง เช่น Identity Network Application Landing Zone สำหรับแอปของแต่ละทีม
คุณ M และในทุก Landing Zone สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Data Governance ค่ะ เพราะข้อมูลจะถูกกระจายอยู่ในหลาย Subscription Region และทีม ถ้าไม่มีหลักการจัดการที่ดี องค์กรจะมองไม่เห็นภาพรวมของข้อมูลทั้งหมด
Data Governance ใน Landing Zone คุณ M
Data Governance ไม่ใช่แค่เรื่องการเก็บข้อมูล แต่รวมถึงใครเป็นเจ้าของข้อมูล ใครเข้าถึงได้ ต้องจัดเก็บไว้นานแค่ไหน ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอะไรบ้าง เช่น PDPA GDPR
ใช่ครับ และ Azure ก็มีเครื่องมือรองรับเช่น Microsoft Purview สำหรับ Data Catalog Data Lineage Role-Based Access Control และ Azure Policy เพื่อควบคุมการเข้าถึงข้อมูล
การผสาน Data Governance เข้าไปใน Landing Zone จะช่วยให้องค์กรมั่นใจว่า ข้อมูลที่จัดเก็บและประมวลผลอยู่ ปลอดภัย โปร่งใส และเป็นไปตามข้อบังคับ
ความท้าทายและโอกาส
คุณเทค
ความท้าทายใหญ่คือ ข้อมูลกระจายตัว และทีมงานหลากหลาย การมี governance model ที่ดีจะช่วยลดปัญหาความซ้ำซ้อน และการใช้ข้อมูลผิดวัตถุประสงค์
คุณ M และอีกหนึ่งโอกาสคือ องค์กรจะสามารถใช้ข้อมูลได้อย่างเชิงกลยุทธ์มากขึ้น เช่น วิเคราะห์ Customer Insight พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ได้แม่นยำขึ้น เพราะข้อมูลน่าเชื่อถือ
Azure Landing Zone คือต้นแบบที่ดีในการเริ่มต้นกับ Cloud และเมื่อรวมกับ Data Governance ก็จะช่วยให้องค์กรปลอดภัย ควบคุมได้ และมีมุมมองข้อมูลครบ 360 องศา
ใช่ครับ เรียกว่าเป็นคู่หูพลังสูงสำหรับสถาปัตยกรรมองค์กรยุคใหม่เลยก็ว่าได้
ตอนหน้าเจอกันกับ Cloud Governance
ตอนหน้าห้ามพลาดนะครับ เพราะเราจะลงลึกในเรื่องของ Cloud Governance แนวทางการกำกับดูแล ที่ทำให้องค์กรไม่หลงทางในโลกคลาวด์
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับ แล้วพบกันใน EACloudTalk EP4 เร็วๆนี้